สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมครับ Furora Erikusa นะฮะวันนี้จะมาเล่น TF2 นะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวแนะนำตัวละครนะฮะ Sniper นะฮะ
ได้
ไอ้ห่าแม่งทุกคลิปเลยเลิกสักคลิปได้ไหมไอ้กิริยาแบบนี้ โอเค
ครับเปรียบ
Sniper นะก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากก็แนะนำแค่วิธีการเล่นเฉยๆพอ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำอาจจะสั้นที่สุดก็ว่าได้มั้ง
นะครับ ก็คือยิง เล็งยิงยิงแค่นี้ครับจบ
ครับ snipe อย่า แต่บางทีมันก็ต้องยิงตามสถานการณ์นะอย่างเช่นเนี่ย Sniper นะผมไม่แนะนำให้ยิง body นะ body คือยิงตัวนะฮะ แนะนำว่าให้ยิงหัวนะครับ
คือถ้าสมมติ
เนี่ย
ศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับก็ให้ยิงอย่างนี้ไปเลย
อย่างเงี้ย
ยิงอยู่ใกล้ๆแล้วค่อยๆถอยนะครับอย่าไปใกล้มันค่อยๆยิงอย่างนี้แล้วค่อยๆถอยให้มันต้อนมันเห็นแล้วก็เราก็เข้าฐานไป
อะไร
อะไรอย่างนี้
ก็
นะไม่
damage ที่ตัวกับที่หัวมันต่างกันโคตรพ่อเลยนะฮะ
หัวนี่ยิงแล้วตาย
คือหัวนี่ร้อยประมาณ150ไม่ก็แล้วแต่สถานการณ์
ถ้าไม่ชาร์จ ก็ตัว50นะฮะแต่หัวแบบไม่ชาร์จนะครับนี่นะฮะ
ลองดู
critical 150นะฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้เหลือเลือดน้อยมันก็เลยอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละ
แต่ถ้าอาลองแล้วเดี๋ยวกูจะอยู่ตรงข้ามนะ
เร็วดิ
แล้วก็ลองยิง
รอแป๊บ
ลองชาร์จนะชาร์จนะ
ชาร์จหัว เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนมันจะมีหลอดตรงเนี้ยเดี๋ยวชี้ให้ดูเนี่ยอย่างนี้นะฮะ450นะครับเป็น heavy ยังไงก็ตายนะฮะอันนี้จริงๆ
ใช่ครับเพราะว่ามันยิงชาร์จแล้ว heavy ตายแน่นอนไม่ต้องกลัว
เอื้อหัวแตก
อะไรประมาณนี้
เออ
ไอ้นี่ก็อยู่ดีๆมาไงก็ไม่รู้
นะครับ ลอง body shot มั่ง body shot นะไม่ชาร์จนะลอง
บอล
body shot ไม่ชาร์จนะ
49 49 50ประมาณนี้แหละ
โอเค 4950นะครับเพราะว่าถ้าเกิดแต่ถ้าเป็นแมชชีน่านะครับถ้าไม่ชาร์จก็ ลดเยอะพอสมควรไม่ตายไม่ตาย
ตาย
ลองชาร์จดู ตาย
128
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วตาย
ไม่อันนี้แบบชาร์จไง
แบบชาร์จ
มันก็ต้องตายอยู่แล้ว อาวุธต่อไปนะครับก็คือSMG นะครับผมเป็น
อี
อาวุธที่แบบใช้ในสถานการณ์ยังไงก็ได้แต่จริงๆบางทีมันก็ไม่สำคัญต่อ sniper จริงๆอยู่ไหน
ใช่มันไม่สำคัญเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าฐาน
ลงมาลงมา
เนี่ย SMG นะฮะยิงหนึ่งทีนะครับ อ้าวไม่โดน
ปุ่ม
ลดเท่าไหร่วะมองไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่อยู่ห่างๆอย่างเงี้ย
12
12แต่ถ้ายิงรัวๆอย่างเงี้ยแบบมันก็ แรงนะ
เนี่ยแต่กูยิงไม่โดนเลย ใครคิดว่าคิดเอาปืน SMG ไปบูนี่ตายนะครับ ดูครับ
อยากเห็นมากเลยครับ
ยิงกันแม่งกว่าจะตาย
คนนี้เอา SMG สู้
กระสุนหมดยังไม่ตายเลย
มันฆ่ากันยากครับ คือแนะนำนะครับ ถ้าเกิด spy อยู่ใกล้ๆก็ใช้อันนี้ไปเลยนะครับคูคลินะครับ
เนี่ยใช้เลย
คุคิงี้งี้
อย่าไปใช้ SMG ยิง
คูกลิดีกว่าออกอ่านคูกลิ
ซิริ
SMG มันไม่ดีฮะ ผมไม่รีวิวอาวุธนะครับ
ใช่ครับ
จะเปลี่ยนไปในช่วงรีวิวอาวุธอย่างเดียวละ
ใช่ครับ
ก็ถ้าให้แนะนำอันนี้แนะนำเฉยๆนะ ใช้อันนี้ดีกว่า SMG อ่ะ กัน spy ได้ด้วย
ใช้ของ
หรือเจหรือฉีด
ไหนไหน
sniper
อ๋อลาโซแบกนะครับ
หรือฉีด sniper อันนี้นะครับดีกว่า
อ่ะ ไหนไหนก็ไหนไหนก็ทำไปนะเดี๋ยวแนะนำก็ให้ดูไปเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะ ว่าถ้า spy ฆ่าเรานะ
แต่ถ้า spy
มันก็ เราจะพอรู้ตัวได้ว่า spy มันอยู่ไหน
เนี่ยแป๊บๆเดี๋ยวเพิ่ง เราชาร์จยิงอยู่นะ เนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่เอาเลย
เอายัง
เนี่ย มันจะตัดมาตรงนี้เลย
เห็นไหมครับ
แบบนี้เลยนะครับ ก็แค่นี้ฮะ แต่ spy ฉลาด
แล้ว spy ก็จะ
spy ฉลาดเขาไม่ทำงั้นนะฮะ
มั้ง ส่วนใหญ่อย่างนี้เลยครับ
แม่งยิงก็ตาย <laughs> ยิงตายเลย โอเค
อย่างนี้เลยทีเดียว
ส่วนหลักการในการเล่นนะฮะ ก็อาวุธเนี่ยแค่นี้แหละ แนะนำแค่นี้
แต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าจะเรื่องการซุ่มนะครับก็ซุ่มนะฮะอย่าบูนะ sniper
ซุ่ม
บูแค่เฉพาะไอ้นี่พอถ้าจะบูก็ใช้ธนูเอาแล้วกันธนูเดี๋ยวไปไอ้นี่แล้วกัน
และ ทิกในการเล่นนี่คือเน้นหัวครับ แล้วก็เน้นตามสถานการณ์ตรงไหนยิงได้ก็ยิง แต่ให้เน้นนะ
เอื้อหัวแตก
ให้เน้นหัว เพราะหัวมันแรง เนี่ยนะฮะ
อย่างนี้นะครับ
มันตายเลยนะ ถ้าสไนเจอหัวด้วยกันเนี่ย ไม่ต้องรอช้านะ
เพราะว่าเลือดสไนน้อยอยู่แล้วร้อยแค่125เพราะว่าถ้าเกิดโดนไปก็
ใช่
ตายอยู่ดี
ตาย เอื้อหัวแตก
หัวนะฮะ
ไม่ต่างอะไรกันนะ
แต่มันจะมีสองหลายสายนะสำหรับส่วนตัวที่คิดนะ คือสายสไนที่ไม่รอชาร์จนะฮะกับสายสไนที่รอชาร์จ
คือสไนชาร์จครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้ว
ใช่ เนี่ย แบบยิงเอา ยิงเอาเลยแบบ มันต้องแม่นอ่ะ
ใช่แล้วคลิกขวาจะเป็นอมตะ
คือแล้วก็ควิกซูมด้วยควิกซูม
quick zoom quick zoom ยิงนะฮะ
ด้วย
มันเป็นวิธีที่ นะ
แบบโปรหน่อยอันนี้เพราะว่าเราต้องฝึกหน่อยอันนี้แต่ถ้าเกิดเรา
โป แล้วทนาย
snipe ครับนี่เดี๋ยวอย่ายิงนะถ้าเกิดสมมติยิงอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ย เนี่ยไม่รอด spy มาแน่นอนตายแน่
ใช่แล้วถ้าเป็นเป้านิ่งให้ spy เอ้ย sniper คนหนึ่งยิงด้วย
นะครับต้องพยายามยิงอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลบ
เดินไปเดินมาห้ามนิ่งนะครับเป็นสไนห้ามนิ่งครับ
โดนเฉยเลย
นิ่งได้แค่แป๊บเดียวพอ
อย่าถ้าจะนิ่งอ่ะหลบตรงอื่นก่อนรู้ว่าปลอดภัยก็ไปหลบไว้ก่อนอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ บางที เกมนี้ไม่เน้นซุ่มเหมือนเกมอื่นนะสไนเกมนี้เพราะมันซุ่มไม่มิด
อย่างงี้ปุ๊บหลบไปก็ ใช่ครับ ซุ่มไงก็เห็นอ่ะ
เออซุ่มนี้ก็เห็น
อย่างงี้ปุ๊บ แต่แนะนำมาให้อยู่ประมาณถ้าเล่นทูฟอร์ดก็เล่นประมาณเนี้ยครับ
เออประมาณนี้
อยู่ตรงเนี้ย
ซุ่มไปซุ่ม
หาที่ที่มัน
คือแต่
มา
ยิง
ข้างบนเนี่ย
สเกาเอาแซนแมนตอนคิว
ทีมอ่ะฝ่ายตรงข้ามอ่ะยิงยาก
ใช่ครับ
ๆแต่ในการที่เรายิงอยู่เงี้ย
อย่าให้มันโดนเราอ่ะ
นะครับยิงคนอื่นยิงยืนนิ่งๆเงี้ยนะฮะมันโดนคนอื่นยิงได้ตายเลยนะฮะ
พอเวลาเรายิงงี้เห็นไหมมันจะมีจุดเราจะมีจุดพักใช่ไหมพอเรายิงปุ๊บ
มันจะมีจุดเนี่ย
ปุ๊บเนี่ยพอมัน reload พอเรา reload ปุ๊บเราก็ขยับขยับแล้วก็
เออ มีอีกวิธีหนึ่งอันนี้ไม่เป็นทิกมากฮะ
ยิงอย่างเงี้ย
คือมันจะมีจุดขึ้นใช่ไหมสีแดงแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกัน
ใช่
ถ้าอีกฝ่ายเห็นมันจะไม่ค่อยออกมาหรอกแต่ถ้าเราทำเงี้ยบางทีมันออกมานะ เนี่ยจุดหายไป
อุ้ยชิบหาย
เนี่ยเรามาไว้ตรงเนี้ยเอออย่างเงี้ย
จุดมาแล้วโนน่ากลัวจุดวิธีจุดสีแดงด้วย
สีแดงจุดสีฟ้าเป็นสีฟ้าสีแดงก็สี
เอ้ย อ่ะนามาครับ
เนี่ย
สีแดง
สีมันเหมือนวงกลมเลยอะ
อ่ะ เออแค่นี้แหละสไนมันแค่นี้จริงๆมันต้องใช้ทิกเยอะ
มันไม่ค่อยมีอะไรมากครับคือถ้าอีกอย่างทิกเราก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากเพราะเราไม่ค่อยได้เล่น
ใช่
snipe ด้วย
แนวทางการเล่นก็มีแค่นี้แหละ
ส่วนใหญ่ snipe ผมก็เล่นมั่วๆจริงๆอะนะ
เออ ใช่
เพราะ snipe ผมไม่ค่อยได้เล่นจริงๆอะไม่ได้ฝึกอะไม่ได้ใช้บางที ใช้บางสถานการณ์